เกิดสุขสบายดีพี่น้องเอ,อ๊ะสุขสุขโอ,อ้โหผมกับเฮาแล้วทองสามารถในแนว,วน้อมื้อเขาจะพาทุกท่านนอา้อมเบิกงรรมมาสการบุญท่านหลวงนั่นเองนะทุกคนเนาะงแต่เดียวันนี้เฮาไปอาปยุค,โโครอบเขตบริเวณท่านหลวงกันแล้วเนาะแต่เดว่าเป็นบอนที่จุดเลยมาร์ที่คนแนวหลายที่ซุดอยู่ในในตอนนี้เนาะแต่เดว่าเป็นบอนที่บ้านเมืองลาวน,น,นั่นเองนะก็ได้เป็นครอบเขตบริเวณทางนี้เนาะ เป็นความเกดอันนี้เือว่าเป็นแบบว่าเมืองลาวนั่นเองนะคนน้องจะว่าเตือนหูทรงเปเอกลักษณ์ของคนเป็นลาวเนาะแล้วก็มีการจัดการแสดงอยู่ทางด้านในเนาะว่าจะมีอย่างนี้นั่นเองนะทุกคนเพื่อนๆน้องก็เพราะว่าจะเป็นที่ประมาาเคยๆไปมาเนาะเกิว่ามี มีล้อเนาะรถสามล้อนั่นเองเนาะอ่อยู่ทางด้านในนั่นเองนะเดี๋ยวเขาบโบว์าหลายเนาะเดี๋ยวเขาสิพาท่านชมเลาะไปเบิ้งนำกันเนาะบอลลายลายสีพาบอลใเบิ้งนำกันอยู่ทางด้านในเนาะมาใบเด้อแต่นี่ก็จะเป็นตุ๊กโถงเนาะแล้วก็มีคนมาจับสองปีเนาะที่จะเข้ามานี่ก็จะเป็นสีพากรีบนั่นเองนะอ่าสเพากรีบก็ถือว่หนึ่งเงินกรีบนั่นเองเนาะหนึ่งลาบเป็ื่อเป็นสลักเนาะ ตอนนี้เนาะเข้ามาก็จะเจอแบบสงแบบงามแบบนี้เลยเนาะอ่าเพี่น้องไปขุดประจัมชาติชุดลาวเอาชุดคนเผาเนาะเข้ามาก็สามารถมาเศร้าเนาะมาเศร้าซุดโซนเผาของผมลาวอย่างเนาะสามารถมาเศร้าแล้วก็สามารถมาถ่ายรูปได้นั่เนเองนะ เข้ามาก็จะเจอพญ,ญานาคสองตัวเนาะดียู่ทางด้านนี้นั่นเองอะ่ะเอาเอาะือว่าเป็นจุดที่มีคนเซลฟี่เนาะที่มาบุษราหลวงต้องได้มาได้เนาะต้องได้มาแถวน,นี้คือว่าถ้ามาบุญหอดก็อาจจะมาบุญหอดบุษราหลวงเนาะทุกคนเนะเาะต้องเข้ามาเบิรงที่นี่เนาะ เป็นเอกลักษณ์ของคนเมลลาวเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบเป็นดอกบัวเนาะอ่าดอกบัวเนาะ,ะออนะที่เป็นเห็ดเป็นดอ,อกบัวแล้วก็เป็นกอไฟโคงไฟก็จะเป็นแบบเออคนเป่าแคนเนาะเอาแคนแล้วนี้ เป็นสายเซลฟี่เลยแหละเนะาะเซลฟี่หรือว่าสายมักที่มักถ่ายรูปเนาะที่เก็บเป็นที่ระลึกอย่างนองถึงก็เป็นบอลวันนี้เลยเลยลเนาะแนะนำเป็นวันนี้เลยสามารถเซาสุดแล้วก็สามารถมาเซลฟี่ได้ทั้งนี้นะ ปเป็นบอลตุกตาให้เล็กน้อยเนาะว่าผู้ใหญ่ก็สมารถเต้มได้เนะาะใช่ไห้ดูแลก็สมารถมาเต้มได้นเปีนด้านที่เอามาเมื่อกี้เนะาะทางรุ่นมา,านอันน่นว่าบุญท่าหลวงปี2 0 2 2นอี่สิบว่าคึกคักเนาะ พอสมควรเนาะที่เมื่อนั้นพ่มาได้มาเป็นมือทับอิดเนาะก็อาจจะควรจะพัวหลายนเนาะแต่ม,มือนี้นี่หลายเต็มแน่นเลยเนาะเมื่อนี้ก็คือว่าสองสามมือแล้วเนาะที่พูดให้มานั่นเองก็มากลับมามื่อนี้คือว่าฝนเต็มแน่นทีดีเนาะมีสุดหลายสุดเนาะซุดโซนพอกโซนเผาอยังเต็ม เลือกได้เนาะสีไซส,สุดสนเผาใดที่จะไปถ่ายหูเนะาะเก็บเป็นทีละนึกเอง,เองและเป็นสุดสวยงามๆเนาะโอสล,ลงเฟซเยี่ยบว่ากันไปเนาะตามดปรผสมโยภายในนี่เนาะกระดึก็ับมีการเต้นรำแมนตีเนะที่านนังทน,นเงละ งามๆเลย เป็นแบบเพิ่นให้เศร้าสุดเนาะทายตามแต่ละบอนที่เขาอยากทายเลย ไปดีบรรธานแท็กที่มีแกุู่ทานเพื่อเป็นการง้ักค่าเสียเวลาตอวเปอนปรทธานก่อสร้างทอดเป็นนสร้างติ๊กยีน่คน เป็นลูกพ่อที่ตงให้บรรทานมาเที่ยวนล้นบุญาตหลวงีจนี้แ่ความสุกใกสบายใจเพื่อเป็นการโปรซัรซเสนาะวาบทุกระมาพบกับบกพ่อวยพรพ่อนโดมมือิซ้ายขอเสียงตบมือต้อนนานี่ก็จะเป็นรถ รถสามล้อเนาะแต่พอได้ใช้งานแล้วตอนนี้คือว่าเพิ่นเอามาจัดวางให้คนได้ถ่ายรูปเนาะโว้ยเลย สองเซาสุดเนะาะคนนะดานในเ่สนยสไลด์กันจะเป็นจุดแลนมากเลยเนาะเพื่อพญานาคสองหัวแต่พระธาตุหลวงนี่เป็นพระธาตุหลวงใกล้เลยในในคนมักจะมาใต้หุบไหลาย เสียงบลรรัยายเขาสิฉะนั้นมามอีซัดมาบาะคนคือแบบจะมีเสียงนอกเสียงน้นแน,น่มาจะกโลกใบน้นี่เนาะคนลายแหงนาะจุดนี้เนาะหลายแหีงดี

哦。 มาไทมาทยนายนะมาไทยนโอเคนเราขอพาทําสมเลาะเมืองเหื่อนลาวหนังเมื่อทีเรียบร้อยของเราหรือว่าเมื่อพาไปจัดล้วมแถวนี้เนาะแถวบางฟากทารส่งในแถนี้เนาะประมาณแค่แสดงหลานสุกตอนน้อฝฟากทุดทางบาคลิปวิดีโอนี้ก็สมานกดคุณไลค์กดแชร์ เราเใจให้ประมาณที่คิดต่อไปนะสำหรับคลิปวิดีโอที่ประมาณสุด้าสวัสดีบายมันกินหน้า